โรงแรมดังหัวหิน จัดแพ็กเกจตั๋วรถไฟบวกห้องพัก สวัสดีครับ กลับมาพบกับช่อง JB Railfan นะครับ วันนี้ก็จะมีข่าวโรงแรมฮอลิเดย์ อินน์ วานานาวา หัวหิน จัดแพ็กเกจตั๋วรถไฟรวมห้องพัก พร้อมอาหารเช้า เข้าใช้สวนน้ำวานานาวาวอเตอร์จังเกิลได้แบบไม่จำกัดตลอดการเข้าพัก โดยตั๋วรถไฟนั้นก็จะเป็นจากสถานีกรุงเทพอภิวัฒน์ถึงสถานีหนองแก ซึ่งอยู่ติดกับโรงแรมเลยนะครับ ช่วงเวลาการจองก็จะเป็นช่วงวันเสาร์และวันอาทิตย์นะครับ ตั้งแต่วันที่ 11 มกราคม ถึง 29 มีนาคม 2568 การเดินทางขาไปวันเสาร์โดยขบวนรถด่วนพิเศษที่ 43 ออกจากสถานีกรุงเทพอภิวัฒน์เวลา 7:30 ถึงสถานีหนองแกเวลา 10:51 นาที เมื่อถึงสถานีหนองแกก็จะมีรถรับส่งไปยังโรงแรม และในขากลับวันอาทิตย์ โดยขบวนรถด่วนพิเศษที่ 40 ออกจากสถานีหนองแกเวลา บ่าย 2:14 นาทีถึงสถานีกรุงเทพอภิวัฒน์เวลา 18:05 นาทีถ้าท่านไหนสนใจแพ็กเกจนี้ก็สามารถเข้าไปจองได้เลยนะครับ ท้ายนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนให้กับช่อง JB Railfan ด้วยนะครับ เพื่อที่จะได้ไม่พลาดอัปเดตข่าวสารเกี่ยวกับรถไฟฝากด้วยนะครับ แล้วพบกันใหม่ สวัสดีครับ